อะไรจะเกิดขึ้นกับคนวันศุกร์ในเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด นี้นะคะ คนวันศุกร์ ถ้าหากว่าคุณกำลังตั้งใจมุ่งมั่นทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะ เขาเรียกว่าฝึกฝีมือตัวเอง อ่า มุ่งมั่นที่จะอ่านหนังสือสอบ มุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณตั้งใจแล้วก็คิดถึงเป้าหมายไว้นะคะ ใช้ความอดทนนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะ เริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นเนาะ แต่ว่าคุณมีความรู้ความสามารถ คุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้นะคะ คุณหมอห้ามอะไรนะคะ ก็ขอให้คุณ เอ่อ ปฏิบัติให้เคร่งครัดหรือเคร่ง เอ่อ เคร่ง เคร่งมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า คุณค่อนข้างที่จะปล่อยปละละเลยมานานแล้วอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นก็ดูแลเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นคน อ่า คุณยังเป็นคน แบบวัยรุ่นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุบ้างนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าทำอะไรซุ่มซ่าม ทำอะไร เอ่อ เป็นอะไรที่แบบ คือเวลาใครห้ามคุณก็ไม่ค่อยฟังอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถ การเดิน การวิ่ง การที่คุณจะลุกคุณจะนั่งอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนาะที่เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณระมัดระวังแล้วคุณก็จะไม่ อ่า ไม่เป็นอะไรที่มากมากไปนะคะ เพราะว่าไพ่เตือนขึ้นแล้วเนาะ แต่สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ที่กำลังเรียนนะคะ หรือว่า อาจจะมีความคิดที่อยากจะ เปลี่ยนคณะเปลี่ยนสาขาค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเรียนไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ อาจจะรู้สึกแบบ คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับเรื่องของการเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ขอให้ปรึกษาผู้ปกครอง ปรึกษาครูที่ปรึกษา ปรึกษาคนที่เขามีความรู้เนาะ ว่าคุณควรจะไปทางไหนนะคะ เพราะว่าสำหรับคุณเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์น้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ใช้ความอดทนแล้วก็ปรึกษาผู้รู้นะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าคุณตั้งใจมุ่งมั่นเพียงพอนะคะ สำหรับคนที่ มีปัญหาในเรื่องของการเงินกับการงานนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี้ย คนวันศุกร์คุณ คุณ เตรียมพร้อมรับมือเลยนะคะว่า ถ้างานเยอะเงินก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหากว่างานน้อยเงินก็น้อยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณ อ่า อย่าเพิ่งบ่นกับคำว่าเหนื่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าคุณทำเยอะๆ คุณมีประสบการณ์เยอะนะคะ มีใครมองเห็นความสามารถของคุณนะคะ คุณก็ อ่า อาจจะได้ เยอะกว่าที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้นะคะ สำหรับบางคนนะคะอาจจะมีภาระในเรื่องของบ้านเรื่องรถเพิ่มขึ้นนะคะ คุณอาจจะออกรถใหม่อาจจะซื้อบ้านใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ดังนั้นวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วนะคะ เหมือนมีมีเขาเรียกว่ามีความรู้ความสามารถหลายทางหลายด้านเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ความรู้ความสามารถให้ครบทุกๆด้านนะคะ คุณจะผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการเงินไปได้นะคะ ดังนั้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็น เป็นอะไรที่น่าห่วงมากนักนะคะสำหรับ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นเดือนที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณคุณก็ทำแบบนี้มาหลายๆเดือนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณพอจะ พอจะรู้แนวแล้วนะคะ คุณค่อนข้างจะจัดการปัญหาได้เก่งแล้ว ดังนั้นก็ ไม่ค่อยกังวลกับคนที่เกิดวันศุกร์สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เท่าไหร่นะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ โชคดีค่ะ